อาจารย์
เป็นหยังอันนี้
ก้างปลาเหรอ
ไอ้บี จะทอดก้างปลาสู่หมู่ข่อยกินติ
ปลาอีหยังคือบ่มีเนื้อ
เนื้อปลาอยู่ไส
อีหลี ไม่มีเนื้อเลย
พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ก่อนสิไปงาน อยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
บ่มีอีหลีเด้
<laughs> มันติดกระทะหรือมันตั้งบ่มีเนื้อ เนื้อมันอยู่ไสไอ้บี
น่าจะเอาปลาสวาย ปลาสวายไม่ได้แรกเนาะ
เออ ไม่ดี
น่าจะมี
นี่ เนื้อปลา
มาจากหนองหลังบ้านเหรอ
เออ ที่แรกได้ปลาสวายอยู่เด้ ข่อยปล่อย ตัวมันไง แต่ว่ามันได้ปลานิลอยู่เนาะ
บ้านๆ ต้มปลา
บ่ได้กินแล้ว บ่เลย
กับทอดก้างปลา
มันบ่ได้นี่
บ่ได้บอกเลยเด้อติ มันบ่มีเลย เออ เฮาก็กินก้างมัน มันก็สิเป็นโปรตีน พ่อครัว
แคลเซียม แคลเซียม
พ่อครัวเหลิมกับ
แพรว่ากินก้างปลาไหม
พาลูกสาวมากินก้างปลา อยู่ปากช่อง <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ย
ตลก